สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 4 เดือน 8 พ.ศ. 2568 กับแนวทางลาวทีวี กับลาว HD นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากสูตร 19 คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับลาวทีวีผลออก 80087 นะครับ 80087 ก็ถือว่าชุดวินเข้าเนาะนะครับ แต่ว่ามันมี 80 นะ แต่ว่ามันออกเบิ้ลหลัง นะครับ ก็เลยออก 800 ในชุดวินก็มี ส่วน 2 ตัวก็ 8778 นะครับ ส่วนเลขเด่นผมหลุดนะครับตามจริงมันไม่ได้หลุดหรอกผมเน้นให้ผิดตัว ถ้าเล่น 1 ก็ระวัง 7 อยู่แล้วนะครับ แต่ผมเน้นให้ที่เลข 3 นะครับเน้นให้ 3 มันก็เป็น 37 เนี่ย 38 37 38 ก็คือตัวประกบมันมาด้วยกันนะครับเลขเด่นหลุดนะครับ ครับต่อที่คือว่าชุดวินเข้าเนาะ78 นะครับ มีเลข 0 ก็มีแต่ว่ามันไม่เข้านะครับ ไปอยู่ด้านหน้า ครับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก 06879 นะครับ 06879 ตัวนี้ก็ตัวประกบมาด้วยกันเหมือนกันนะครับ ออก 68 เนี่ยได้ 6 กับ 8 ชุดวิน <coughs> ส่วนเลขเด่นหลุดนะครับเลขเด่นก็หลุดทั้งคู่เลยนะครับ แต่ผม เพราะว่าตัวประกบมันมาด้วยกันวันนี้ก็ถือว่าตัวประกบมาเนาะนะครับเลขเด่นผมหลุดนะครับ ก็ถือว่าท่านที่ใช้ชุดวินก็เข้าเนาะ68 นะครับส่วนเลขเด่นวิ่งหลุดนะครับทั้งสองแนวทางเลยลาวทีวีลาว HD ก็ต้องกราบขอโทษสมาชิกด้วยเนาะนะครับสำหรับแต่ว่าท่านที่ใช้ชุดวินนะครับก็ยังได้กันเนาะนะครับวิน 78 ส่วนตัวนี้ 87 ส่วนตัวนี้ 68 นะครับเนี่ยตำแหน่ง 6 ตำแหน่ง 8 เป็นเลขเด่นมาด้วยกัน ตัวประกบมันมาด้วยกัน ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ 5 วันที่ 5 นะครับเดือน 8 2568 นะครับ แนวทางลาวทีวี แล้วก็ ลาว HD ครับลาว HD นะครับ ก็ขอแจ้งเตือนสมาชิก FC ทุกท่านนะครับอาเหม่งเลขมารวยนะครับไม่มีเพจนะครับมีเพจ ไม่ได้ลงแนวทางทางช่องอื่นหรือว่าที่ใด จะเป็น ห้องนะครับไม่มีห้องนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับซื้อรับแทงนะครับผมลงแนวทางอย่างเดียวให้แนวทางอย่างเดียวนะครับหาก ท่านใดนะครับหลงเข้าหรือว่าเห็น นะครับว่าเป็นชื่อของผมไม่มีนะครับ ผมลงให้เฉพาะช่อง YouTube ช่องอาเหม่งเลขมารวยเท่านั้นนะครับ และอีกอย่างนะครับ ถ้าว่ามีชื่อนะครับไปปรากฏ จะเป็นกลุ่มเป็นห้องนะครับที่ว่ามีชื่อของผมนะครับ ที่เข้าไปแล้วรับซื้อรับแทงนะครับไม่ใช่ของผมนะเพราะว่าผมไม่ได้ มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บนะครับผมทำช่อง YouTube นะครับให้แนวทางอย่างเดียวนะครับ ก็ขอแจ้งเตือนสมาชิกทุกท่านนะครับก็อย่าหลงเนาะบางทีทุกวันนี้นะครับการใช้ชื่อแอบอ้างมีเยอะนะครับเพราะว่าผมให้แนวทางฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์นะครับ ลงให้ช่อง YouTube ไม่คิดตังค์ไม่เสียค่าจะใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะครับ หากว่ามีใครเรียกร้องนะครับ ก็ไม่ใช่ผมนะครับสำหรับแนวทาง ที่ผมลงให้นะครับ ครับก็มาตามแนวทางเนาะนะครับก็แจ้งเตือนสมาชิกเอาไว้นะครับสำหรับท่านที่ผ่านเข้ามาชมมาติดตามรับชมนะครับ ช่องผมก็มีอยู่แค่2ช่องนะครับช่องอาเหม่งเลขมารวย แล้วก็ช่อง เลขเด็ดมารวยนะครับก็จะมีชื่อกำกับอยู่ข้างล่างอยู่นะครับว่าเป็น อาเหม่งนะครับช่องอาเหม่ง นะครับก็เป็นเครือเดียวกัน ครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นช่องอื่นไม่มีนะครับ ผู้ติดตามตัวนี้อยู่ประมาณ24ท่านนะครับช่องใหม่ นะครับเพราะผมไม่ค่อยได้ลงแนวทางผมลงแค่รัฐบาลไทยนะครับ มาดูลาวทีวีนะครับลาวทีวีวันนี้ชุดวินนะครับ ได้เลข13589กับ13589เลขเด่น ก็คือเลข1กับเลข3วันนี้ผมเน้นที่เลข3นะครับใครชอบเลข1ก็จับที่เลข1ก็จะเป็น15 18 19นะครับหรือว่า13เลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ส่วนตัวที่ผมจับให้ก็คือเลข3ก็จะเป็น35 38 39 ส่วน 3 ตัวนะครับ ผมจับไปที่ 835 จับ 3 ตัว 835 เน้นในที่เลข 3 จุดที่เน้นในก็คือ 35 นะครับ หรือว่าใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ กับต่อที่ ลาว HD นะครับ ลาว HD ชุดวินวันนี้ได้เลข 83120 นะครับ 83120 เลขเด่น ได้ 8 กับ 3 กับเลข 8 กับเลข 3 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เน้นไปที่เลข 3 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจับที่ 31 32 30 3 ตัวผมจับให้ที่ 5 3 1 กับ 3 ตัว ตัวที่เน้นในก็คือ 31 นะครับ จับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 5 เดือน 8 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ